สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ เป็น Vigo ตัวแรกเลย ติดตั้งจอ Android นะครับจาก YSK พร้อมกับกล้องบันทึกหน้าระบบ Android จาก HiLink ครับ กล้องถอย AHD จาก HiLink นะครับ มาดูการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับใน Toyota ขนาด 9 นิ้วฮะ มาดูกันครับ ตัวนี้เล่นได้ 2 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอ RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน11 นะฮะ ตัวนี้ฮะ เราจะเห็นว่ามีกล้องบันทึกระบบ Android อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวขอปรับแสงสักนิดนึงครับ นี่เล่นใน 2 แอปครับ อันนี้เล่น YouTube อยู่นะครับ อันนี้เล่น Map อยู่นะฮะ แสงมีการปรับอัตโนมัติต้องขอโทษพี่น้องด้วยนะครับ เข้าถอยครับ พอเข้าถอยภาพตัดนะครับ มีเส้นกะระยะขึ้นแบบนี้ฮะ เรียบร้อยเรียบเนียนสวยงามครับ โอ้โห อย่าให้เหลือแอปเดียวในการกดกึ่งกลางหน้าจอสไลด์ไปนะครับ ปัดปิดแอปที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็จะโชว์แบบนี้ฮะ นะครับฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไปด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตามกันไว้นะครับ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน หน้าจอ Home มาดูกันครับ แตะเข้าไปครับ หน้าจอ Home เป็นแบบนี้ฮะ ฟีเจอร์การใช้งานล้ำๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ RAM 2 ROM 32 เวอร์ชัน11 จาก YSK นะครับ นี่ฟังก์ชันของแอปพลิเคชันครับ หน้าจอนะครับของแอปพลิเคชันนะครับ เป็นขนาด 9 นิ้วฮะ สวยนะครับ เนี่ยเรียกดูกล้องหน้าโดยผ่านแอปพลิเคชันตัว Traffic Safety นะฮะผมกดนะฮะปึ้งเข้าไป นี่ครับ เราจะเห็นว่าด้านหน้านะครับมีการบันทึกอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ มีการกระพริบนะฮะตั้งค่าผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลย เรียกดูไฟล์ก็กดที่รูปตัวนี้ฮะ แล้วก็เปิดแฟ้มขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่ามีไฟล์ที่บันทึกอยู่ ก็เลือกดูไฟล์ที่เราต้องการนะครับ เราจะเห็นว่าแถบ scroll bar ด้านล่างนะครับ จะมีการ forward ตลอดนะครับทำให้เราเห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับในเฟรมนี้ โอเค ถ้าเราเรียบร้อยแล้ว back ไปได้เลยนะครับโอเคนะฮะ back ไปหน้าจอ home นะครับ ปิดเปิดไฟหรี่หน้าจอจะ drop ลงอัตโนมัตินะครับ ดูนะฮะผมปิดไฟหรี่นะฮะปั๊บเข้าไปนะฮะปุ่มด้านข้างหายไปแล้วนะครับ หน้าจอจะ swap ขึ้นมานะครับ พอเราเปิดไฟหรี่ปั๊บเห็นไหมด้านข้างไฟหรี่สีขาวติดนะครับ หน้าจอจะ drop ลงนะฮะด้านนี้นะฮะโอเคนะครับสำหรับใครที่ใช้ Toyota Vigo สนใจที่จะติดตั้งนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio และแพลตฟอร์ม TikTok ครับ คลิปนี้น่าลาไปก่อน สวัสดีครับ